สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องส้มโอด้วยนะ เป็นช่องส้มโอรถครอบครัว วันนี้นำเสนอค่ะในส่วนของรถ ห้า ที่นั่งสไตล์นี้เลย Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport เป็นรถน้ำมันล้วนนะ ใครกำลังมองหารถ ห้า ที่นั่งที่แรงๆ คันนี้ห้ามพลาดเลย สนใจเทิร์นรถปรึกษาได้ค่ะ คันนี้เข้ามาเพิ่มแล้วสำหรับรถปลดประจำการหน่วยงานค่ะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเป็นสีขาวมุกนะ ฟังก์ชันมาครบมาเต็มเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วเรียบร้อย คันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหานะส้มบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยค่ะ ราคาดีมากแล้วทักด่วนได้เลย เดี๋ยวดูรอบคันก่อนไม่มีริ้วรอยค่ะ แล้วคันนี้บอกเลยนะคะว่ามาใหม่ขาวมุกใหม่กริปแล้วราคาดีขนาดนี้ค่ะ เพชรยนต์ค่ะเปิดตัวค่ะ ราคาที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถ้าในสนใจนะอยากได้รถที่ไปใช้งานค่ะ หรือซื้อสดจากไฟแนนซ์นะดอกเบี้ยพิเศษเดือนนี้ยังได้อยู่ค่ะ ท่านใดสนใจทักหาด่วนได้เลยนะคะ รับรองค่ะว่าดูรถคันนี้จะต้องถูกใจแน่นอน เดี๋ยวไปชมด้านในกันดีกว่าเนาะ ภายในนะคะบอกเลยค่ะ ออปชันคือมาเต็มนะสำหรับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็จริงเครื่องยนต์ พันแปดร้อย น้ำมันล้วนค่ะ คันนี้กระจกไฟฟ้าปรับพับมาเรียบร้อย แล้วเรามาดูค่ะฟังก์ชันภายในกันบ้างนะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวนี้สามารถปรับเซตในส่วนของตัวไฟได้แล้วเรียบร้อย คันนี้เป็นรถน้ำมันก็จริงนะ แต่ออปชันเริ่มต้นและฟังก์ชันที่เป็นรถ ห้า ที่นั่งเครื่องยนต์แรงๆสำหรับตัว Corolla Cross ไม่ได้ลดน้อยเลยค่ะ ท่านใดกำลังมองหารถน้ำมันและคันนี้เป็นรถหน่วยงานประจำการราคาดีนะสโมแนะนำเลยด่วนๆเลยค่ะ คันนี้ค่ะได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวหน้าจอค่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยเป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย รถหน่วยงานปลดประจำการค่ะ ตัวนี้เป็นแอร์แยกนะ ฟังก์ชันมาครบมาเต็มเลยสำหรับตัวนี้เป็นแอร์ ปรับออโต้แล้วตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับ change เกียร์ อยากให้ดูค่ะว่าในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นรถหน่วยงานที่สโมแนะนำอะฟังก์ชันตัวเบาะนะค่อนข้างครบแล้วเข้าสู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังก์ชันภายในเรียบหรู luxury มากสำหรับคันนี้ค่ะ เบาะคู่หน้านะเป็นปรับปกติแต่ว่าตัวเบาะคือดีค่ะ ตัวหนังดีค่ะ เป็นหนังเดิมๆจากทางโรงงานแล้วเบาะแทบไม่ยุบเลย กริบมากเลยคันนี้นะ อยากให้มองนะห้ามพลาดเลย แล้วมาดูค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้าง ค่อนข้างกว้างสำหรับตัว ห้า ที่นั่งคันนี้ค่ะ เป็นรถที่ฟังก์ชันมาครบมาเต็ม ใครได้ไปหรือกำลังมองหารถ ห้า ที่นั่งนะคันนี้เลย เป็นรถประจำหน่วยงานที่ปลดประจำการราคาดีค่ะ เป็นตัว Corolla Cross ปี ยี่สิบสอง อยากให้ชมเบาะคือเบาะกริบจริงๆ สนใจทักด่วนค่ะ คันนี้ไปไวแน่นอนสำหรับฟังก์ชันแล้วราคาดีขนาดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ถ้าใดสนใจติดต่อด่วนได้เลยนะคะสโมบอกเลยนะว่าคันนี้ต่อให้เป็นน้ำมันนะ แต่ได้เครื่อง พันแปดร้อย ไปนะ ฟังก์ชันมาครบมาเต็มเลย ฝาท้ายค่ะเป็นฝาท้ายโช้คปกติ ซ่อมก็ค่อนข้างที่จะไม่แพง rate ราคาปกติแล้วโตโยต้านะดูแลรักษาง่ายค่าดูแลค่อนข้างถูกค่ะ ตัวนี้ได้ตัวคานปิดกั้นสัมภาระเรียบร้อยนะ สามารถดึงออกได้ค่ะ แล้วใช้งานปรับพับได้ด้วยนะทำให้มีพื้นที่กว้างขวางสามารถ ขนกระเป๋าเดินทางหรือว่าสายเต็นท์สายแบกห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้มาครบมาเต็มอ่ะคันนี้มาดูมั่งค่ะ คันนี้จะไม่มีในส่วนของ ตัวล้ออะไหล่นะ แต่ว่ามีตัวโฟม อุปกรณ์ ปะฉุกเฉิน เป็นตัวโฟมที่อุดรอยรั่วค่ะ คันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะ คันนี้บอกเลยว่าออปชันมาครบมาเต็มแล้วรถหน่วยงานค่ะ เป็นของบริษัทรถเช่าแห่งหนึ่งกล้องมองหลังมาครบมาเต็ม เครื่องยนต์พันแปดนะ แรงๆ ฟังก์ชันใช้งานที่ราคาดีค่ะ ผ่อนต่อเดือนเพียงเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง สีขาวมุกสภาพใหม่กริบขนาดนี้ บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ท่านใดอยากได้นะ Corolla Cross คันนี้ค่ะ รถหน่วยงานที่ราคาดีที่เพชรยนต์สภาพไม่ช้ำไม่บุบสลายเลย ห้ามพลาดคันนี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าติดต่อสโมได้เลยนะ นัดแชทได้ดูรถค่ะ ปรึกษาเกี่ยวเคสไฟแนนซ์มาหาสโมได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์ เสรีไทย หกสิบแปด ข้างๆโรงพยาบาลเสรีรักษ์ค่ะ มาเลยคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ค่ะ เป็นสโมรถครอบครัวนะ เพจนี้จะอัปเดตรถใหม่ๆเข้า ส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงานที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ ใครสนใจค่ะทักหาได้เลยนะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ คันนี้ห้ามพลาดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ